ณวัฒน์ประกาศแล้วว่าไม่เสียศักดิ์ศรีเปิดรายการใหม่ยอดวิวทะลักเลยล่ะค่ะจากเคยเป็นประเด็นในโลกโซเชียลมาก่อนล่าสุดณวัฒน์เองเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังจากเงียบไปได้สักพักหนึ่งกรณีทางด้านของณวัฒน์อิสระไกรศรีนั้นเป็นเจ้าพ่อเวทีนางงามออกมาประกาศยุติบทบาทพิธีกรในรายการครัวคุณต๋อยหลังจากดำเนินรายการมาถึง8ปีค่ะโดยสาเหตุที่ทำให้ณวัฒน์เองนั้นยุติบทบาทนี้ก็มาจากที่ว่าเจ้าตัวนี้โกรธที่มีผู้ใหญ่ในรายการส่งข้อความมาให้บอกว่าหยุดการกระทำที่พาดพิงถึงบุคคลที่3เนื่องจากว่าเป็นสปอนเซอร์หลักในรายการทำให้เกิดความไม่พอใจค่ะและเจ้าตัวเองเนี่ยก็ขอลาออกไปในที่สุดต่อมาทางด้านของณวัฒน์เองเนี่ยยังฟาดไม่หยุดนะคะออกมาประกาศขอลาออกอีก2รายการได้แก่ Today Show และรายการเพชรรามาค่ะซึ่งถือว่าเป็นการล้างหน้าผมออกจากทีวี 100% เพื่อฝากขอบคุณพี่น้องพิธีกรอย่างอาต๋อยไตรภพ โกติอารามบอยแล้วก็ล่าสุดนี้เนี่ยณวัฒน์เองก็ได้มีไอเดียผุดรายการใหม่ขึ้นมาค่ะหลังจากที่เจ้าตัวได้ประกาศขอลาออกจากการทำหน้าที่ที่พิธีกรทีเดียวใน3รายการรวดและประเดิมเทปแรกด้วยการสัมภาษณ์ธนัทธนากิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัทนั่นเองเรียกได้ว่าเทปแรกเนี่ยปังกันสุดๆค่ะซึ่งงานนี้ต้องบอกว่ายอดวิว EP 1 ของรายการโหนกระแฉต้องบอกเลยว่าปังมากเพราะว่าหลังจากที่ EP 1 ได้ปล่อยไปเพียง3ชั่วโมงมียอดวิวคนดูถึง 250,000 กันเลยค่ะรวมถึงยอดกดไลค์อีกมากกว่า 25,000 แสดงความคิดเห็นอีกกว่า 8,000 โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นยังไงต้องรอติดตามกันค่ะ